วัสดีค่ะ
วันนี้ทีม 4Q24 นะครับจะทำการสะท้อนเปิดห้องเรียนของคุณครูต้นแบบนะครับคือครูภาระวี จิตรไธสงนะครับ ทำการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา 4 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/7 ขอเชิญคุณครูต้นแบบนะครับ สรุปผลสำเร็จในการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่ 3 ครับ
ค่ะคุณครูนะคะเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะแสดงความคิดเห็นร่วมกันในการอภิปรายค่ะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรณษาศรีโสดา ครูผู้ร่วมเรียนรู้ได้ให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับ
จากการสังเกตนะคะจะพบว่านักเรียนเนี่ยมีการศึกษาหาความรู้จากสื่อนะคะที่คุณครูได้แนะนำไปแล้วก็จากในหนังสือเรียนรวมไปถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนผมครูสุริยาราชพลนะครับ มีข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จดังนี้นะครับ ก็คือนักเรียนที่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนนะครับ โดยเพื่อนเป็นผู้ถาม แล้วก็มีการนำเสนอมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเป็นอย่างดีครับผม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์นะครับครูผู้เชี่ยวชาญได้ให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับ
ค่ะก็ขอชื่นชมคุณครูภารวีนะคะที่ได้ใช้รูปแบบการเรียนการสอน 5E การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะซึ่งนักเรียนก็ได้ เรียนรู้ตามขั้นตอนได้อย่างครบถ้วนนะคะคุณครูก็เป็นผู้นำนะเป็นผู้นำแล้วก็นักเรียนก็เป็นผู้นำในการ สังเกตการเรียนการสอนครูก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับนักเรียนนะคะ และขอชื่นชม การเรียนการสอนและการร่วมกิจกรรมของนักเรียนในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มแล้วก็ภายในกลุ่มซึ่งนักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ระหว่างกลุ่มได้อย่างดีค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณครูต้นแบบได้กล่าวสิ่งที่สังเกตได้จากการเปิดชั้นเรียนนะครับ ว่าควรพัฒนาให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปครับ
ในการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูยังอธิบายเนื้อหาน้อยเกินไปนะคะนักเรียนอาจจะเข้าใจยากนะคะเพราะเรื่องนี้มันเป็นวิธีการคิดจะยากนิดนึงค่ะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรณษาศรีโสดานะครับครูผู้ร่วมเรียนรู้ได้ให้ข้อควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งถัดไปครับ
ในการสอนครั้งถัดไปนะคะคุณครูอาจจะเพิ่มคำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะให้นักเรียนเนี่ยเกิดการอยากเรียนรู้ในประเด็นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนผมครูสุริยาราชพลนะครับ มีข้อควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งถัดไปก็คือ นักเรียนบางคนนะครับยังขาดความกระตือรือร้นนะครับครูควรเข้าไปให้คำแนะนำครับผม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์นะครับให้ข้อควรพัฒนาในการสอนครั้งถัดไปครับ
ค่ะ ก็ขอเสนอแนะในเรื่องของเวลาในการ ทำกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนนะคะ เด็กจะใช้ระยะเวลาตรงนี้นานเกินไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้คุณครูนั้นได้มีการยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มันเป็นปัจจุบันหรือใกล้เคียงกับปัจจุบันนะคะทำให้นักเรียนนั้นได้มี คำถามมีการกระตุ้นทำให้เขาได้เกิดความคิดวิเคราะห์มากขึ้นนะคะในตรงนี้แล้วคุณครูก็จะเป็นคน ป้อนประเด็นคำถามให้กับนักเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ครูผู้เชี่ยวชาญและครูผู้ร่วมเรียนรู้ในการสะท้อนการเปิดห้องเรียนของคุณครูต้นแบบในครั้งนี้ขอบคุณครับ